ส่วนผมนะครับดูทางด้านนักลงทุนสัมพันธ์นะครับภูวดลวสุธานครับ ก็ขอเริ่มการบรรยายเลยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ สิ่งแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือ มุมมองที่ ท่านนักลงทุนจะมอง SIAMGAS เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิม หลังจากที่เราเข้าตลาดไปเล็กน้อยนะครับ ภาพคงจะไม่เหมือนกับตอนที่เราเพิ่งเข้าตลาดใหม่ๆหลังจากที่เราไป ก้าวเข้าไปสู่ธุรกิจในต่างประเทศนะครับ ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจของ SIAMGAS เนี่ยก็มีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นส่วนใหญ่ธุรกิจหลักๆก็เป็นธุรกิจ LPG ซึ่ง การค้าขายในประเทศเนี่ยส่วนมาก เรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยซึ่งเราจะเป็นค้าขายโดยใช้ราคาควบคุมภายในประเทศซึ่ง ราคาที่ รัฐบาลควบคุมและชดเชยไว้เนี่ยก็แคปไว้ที่อยู่ราวๆ333เหรียญสหรัฐ ต่อตันนะครับซึ่ง ธุรกิจ การค้าขาย LPG ในประเทศเนี่ยก็มีการแข่งขัน ปานกลางในระดับหนึ่งแล้วก็ พูดถึงว่าตลาดเนี่ยมันก็ค่อนข้าง โตไปเรื่อยๆประมาณ 9-10% ต่อปีนะครับซึ่งถ้าเราอยากจะโตมากกว่านั้นเนี่ยมันก็คงจะต้องหาทางอื่นโดยที่ผ่านมาทาง ผู้บริหารก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราอยากจะขยายธุรกิจไปมากกว่านี้ก็เลยต้องก้าวไปสู่ธุรกิจในต่างประเทศนะครับ ในส่วนของหลังจากที่ เราได้ก้าวเข้าไปสู่ธุรกิจต่างประเทศโดยเข้าไปซื้อ กิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเวียดนามสิงคโปร์ในเมืองจีนนะครับ ก็ การ ก้าวหรือการขยายธุรกิจไปในครั้งนี้ก็อาจจะทำให้มุมมองของ ตัว Operation Results ของ SIAMGAS เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปบ้างคงไม่เป็น ลักษณะของการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนในอดีตนะครับ ซึ่งก็อยากจะเรียนว่าอยากจะให้ มอง SIAMGAS อีกมุมหนึ่งคือ มุมที่เรามีการขยายไปธุรกิจต่างประเทศแล้วด้วยนะครับ ในการที่เราขยายไปต่างประเทศเนี่ยก็ ส่งผลให้เราสามารถ มีโอกาสที่ขยายโดยที่ไม่ได้วงจำกัดเฉพาะในประเทศนะครับคือถ้าในประเทศเนี่ยยอดขาย เดือนหนึ่งประมาณ 3-4 ล้านตันเนี่ย เราขยายไปได้มากสุดก็ ประมาณที่เราเป็นอยู่คือประมาณล้านกว่าตันต่อเดือนนะครับต่อปีโทษครับ ในส่วนของธุรกิจต่างประเทศที่เราเข้าไปค้าขายเนี่ยก็ เป็นการค้าขายโดยใช้ อ้างอิงราคาตลาดโลกซึ่งราคาตลาดโลกในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ราวๆวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอดเวลาทุกเดือนนะครับราวๆ700ถึง900เหรียญสหรัฐต่อตันนะครับ ซึ่งการ อ้างอิงในการใช้ราคา LPG ในตลาดโลกหรือตัว CP Price ตัวนี้ราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกเดือนโดยจะมีการประกาศทุกต้นเดือนนะครับ ลักษณะของการที่ผมได้เรียนไปแล้วว่ามีการขึ้นลงขึ้นลงทุกเดือนของราคาตลาดโลกเนี่ย หลักๆจะมีปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาที่เปลี่ยนแปลงทุกเดือนเนี่ย เกิดจาก ปัจจัยในสภาวะการทางปกตินะครับก็จะขึ้นกับภูมิอากาศซะส่วนใหญ่ในช่วงที่อากาศร้อนเนี่ย ปริมาณความต้องการในการใช้ LPG ในทั่วโลกเนี่ยมันก็จะลดลงราคาก็จะเป็นช่วงขาลงในช่วงนั้น ส่วนในช่วงที่เป็นขาเริ่ม ขาขึ้นของราคาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่อากาศเริ่มหนาวเย็นนะครับ สังเกตว่าในช่วงไหนที่มีอากาศเย็นมากๆเนี่ยช่วงนั้นก็ ตัว demand จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาจะเพิ่มขึ้นตามนะครับ อันนี้คือ บนพื้นฐานปัจจัยที่ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอื่นๆนะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะพูดต่อไปนะครับ ดังนั้นเมื่อมันมีการขึ้นลงของราคาเนี่ย ซึ่งตัวการขึ้นลงราคาเนี่ยขอเรียนว่ามันจะมีผลต่อผลประกอบการของบริษัทในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากให้มุมมอง SIAMGAS เป็นครบรอบการดำเนินการ ที่มีครบรอบ cycle ของเขานะครับก็คิดว่าก็คงประมาณเป็นปีนึงขึ้นไปอย่าไปมองเฉพาะ quarter ถ้าไปโฟกัสแล้วเอาไปขยายไป2 quarter ก็ อาจจะเห็นยอด ผลการดำเนินงานที่ขาลงหรือขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของนะครับก็ได้เรียนไปแล้วนะครับคือตัวราคา CP ที่แกว่งขึ้นแกว่งลงนี้ก็จะมีผลต่อ ตัวเลขทางการเงินของบริษัทนะครับซึ่ง สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินงานก็คือจะมีผลต่อ ตัว profit margin หรือตัวกำไรของบริษัท แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมีผลต่อการบุ๊กบัญชีเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือที่เรามีอยู่นะครับ ในอีกส่วนหนึ่ง เมื่อเราไปขยายธุรกิจไปต่างประเทศเนี่ย ก็จะเป็นต้องใช้เงินใช้ทองนะครับเพราะดังนั้นก็ ในช่วงแรกๆที่เราขยายไปเนี่ยก็คงจะมี ตัวต้นทุนทางการเงินหรือ financial cost หรือ ตัวดอกเบี้ยนี่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิด ในส่วนของต้นทุนของบริษัทที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ คิดว่าตรงนี้จะเป็นช่วงแรกๆหลังจากที่เราไปขยายธุรกิจซึ่ง เมื่อเราจ่ายหนี้จ่ายสินไปเรื่อยสิ่งเหล่านี้ก็จะลดลงไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่มีผลกระทบต่อภาพรวมของการดำเนินธุรกิจก็คือตัว ตัวอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ ก็อันนี้ก็คงเป็นมุมมองหลักๆที่อยากจะให้ท่านนักลงทุนมองสยาม ในสภาวะปัจจุบันซึ่งเปลี่ยนไปกับในอดีตซึ่ง การเจริญเติบโตนี่ค่อนข้างเป็น steady growth นะครับ โอเคครับณปัจจุบันเอง ขอ wrap up ตรงนี้อีกทีหนึ่งตัว SIAMGAS เองเนี่ยณปัจจุบันก็มี ธุรกิจ หลักๆเดิมก็คือมีอยู่ในประเทศไทยคือตัวยูนิแก๊ส ด้วยแล้วก็บริษัทลูกๆอื่นๆอีกนะครับแล้วก็ หลังจากที่ขยายธุรกิจไปต่างประเทศแล้วเนี่ยเราก็มีตัวเวียดนามสิงคโปร์แล้วก็ในจีนอีก2แห่งนะครับ ต่อไปก็คงจะไฮไลท์ในส่วนของที่เป็นธุรกิจในประเทศไทยก่อนนะครับ ใน ไตรมาสที่3ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่รัฐบาลมีนโยบายที่จะขึ้นราคาก๊าซ ในภาคอุตสาหกรรมทั้งหมด12บาท ก็ได้มี12บาทต่อกิโลนะครับล่าสุดก็ได้มีการขึ้นไปแล้วเมื่อเดือน กรกฎาคม3บาทต่อกิโล แล้วก็เมื่อในไตรมาส4ต้นไตรมาส4วันที่1ตุลาก็ขึ้นไปอีก3บาทณปัจจุบันขึ้นไปแล้ว6บาทต่อกิโลนะครับซึ่ง ก็จะขึ้นอีก2ครั้งในไตรมาสที่1ปีหน้าแล้วก็ไตรมาสที่2ปีหน้านะครับทั้งหมด12บาท แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าหลังจากที่ขึ้นครบแล้วเนี่ยรัฐบาลจะ เป็นลักษณะว่าให้ขึ้น คาไว้ที่2บาทหรือว่ามีการขึ้นลงตามราคา ตลาดโลกที่มีการลอยตัวนะครับอันนี้ก็ยังไม่ทราบ นโยบายรัฐบาลเหมือนกันก็คงต้องรอดูต่อไป ในส่วนของ ปลายไตรมาสที่3ที่ผ่านมานะครับคงมีคำถามจากหลายๆท่านสงสัยว่าเราได้รับผลกระทบจาก ตัวน้ำท่วมหรือไม่จริงๆแล้วน้ำท่วมเนี่ยเพิ่งได้รับผลกระทบในช่วง ปลายไตรมาส3ซึ่ง เรียกได้ว่าไตรมาส3เนี่ยคงยังไม่มีผลกระทบต่อบริษัท ที่มีนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในไตรมาส4เนี่ย ในเดือนตุลาก็ อย่างที่เคยให้ข่าวไปนะครับก็ มีผลกระทบต่อยอดขายประมาณราวๆคงคาดว่าถ้าดูตัวเลขไม่น่าเกิน 3% ของยอดขายนะครับ ในส่วนของการแข่งขัน ในประเทศนะครับ อาจจะโฟกัสพูดไปถึงธุรกิจ ก๊าซรถยนต์นิดหนึ่งเนื่องจากว่าก็ยังมีการแข่งขันอยู่ในธุรกิจนี้ค่อนข้างมีการแข่งขันที่ ค่อนข้างรุนแรงนิดหน่อยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามให้ดีที่สุดเพื่อรักษา margin ใน segment นี้นะครับในส่วนของ Cooking และ Industry ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรยังเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะพูดในรายละเอียดต่อไป ในไตรมาสที่ผ่านมาตัวส่วนของ Gross Profit ของธุรกิจ LPG ในประเทศนะครับเราก็สามารถ maintain ในระดับที่น่าพอใจแล้วก็มี improvement ขึ้นเล็กน้อยในไตรมาส 3 เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 นะครับ